สวัสดีครับ มื้อนี้อเนกโซลาร์เซลล์มาติดปั๊มน้ำบาดาลครับผม สามแผงนะครับ กับหัวหน้าไก่ หัวหน้าสาขา 3 นะครับ อันนี้ชุดมีโครงเดินสายร้อยท่อนะครับ เสิร์ชกันฟ้านะครับ ปั๊มยี่ห้อรีเบนโตนะครับ ครับผม เดินสายร้อยท่อนะครับ อันนี้น้ำนะครับ ผมมาแล้ว <coughs> อันนี้ท่อออกนิ้วครึ่งนะครับ น้ำแรงครับ สบายเลย คนนี้ดันขึ้นไปพุ้นเนาะครับ ว่าข้างบนครับ ปล่อยใส่สวนอะโวคาโดครับผม มื้อนี้ก็มากับหัวหน้าไก่แล้วก็พ่อไปเก็บ บ่ต้องห่วงครับ น้ำเยอะ บ่อนี้น้ำใสสะอาดดีจังครับ ไม่คาว สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับผม อเนกโซลาร์เซลล์ เบอร์โทร 0807281044 นะครับ เฟซนายอเนกโซลาร์เซลล์ ยูทูบอีสานไทยเลยนะครับ เพจก็จะมีโซลาร์เซลล์ราคาถูกสุดคุ้มนะครับ แล้วก็อีสานไทยเลยเหมือนกันครับผม ตัวนี้สามแผงครับ ใส่ร้อยท่อให้เรียบร้อยนะครับ วันนี้อยู่อำเภอด่านซ้ายครับผม อยู่ที่สาขา 1 นะครับ <coughs> โอ้ น้ำดีครับ เต็มท่อเลย บ่ต้องห่วง แผงรุ่นใหม่ครับ ฮาร์ดเซลล์ น้ำเยอะ น้ำดีโคตรครับ ติดตั้งทั่วประเทศครับ จังหวัดเลย แล้วก็จังหวัดใกล้เคียง เรื่องราคาสบายๆ ครับ ท่านอยู่ได้ เราอยู่ได้ เราก็โอเคแล้วครับ <laughs> เปิด สุดๆ ครับ หัวหน้าไก่ อ้าว มื้อนี้อเนกโซลาร์เซลล์ก็ไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ